ก็คืนนี้ก็แพ็คสมุนไพรเรียบร้อยนะครับสิบชุดนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะส่งให้ลูกค้าสี่ชุดนะครับ อ่า ท่านใดนะครับที่มีอาการยังไงก็สามารถโทรมาได้นะครับเราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับใครมีอาการยังไงนะครับก็โทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่นะครับเจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ เรามีเอกสารแนบวิธีต้มแล้วก็วิธีทานให้ลูกค้าด้วยนะครับ มาว่ากดอะไรหรอก ลองกดอันนี้ที่จ้ะ นี่นี่ เอาลูกก็ได้ เออมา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 เนาะโอ้ อ่านี่นี่เด็กมัวแล้วนี่โอ้